19เทวตาอุโยชนะขาถาทุกขาปัตตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสขปปตตาจะนิโสกาหุนตุศภเพปิปานิโนเอตตาวตาจาริอามเหีซัมปะทาังบุญยสัมปะทาังสัพเพเทวานุโมทันตุสพพสัมปติสิทธิยาฐานังท่าทันตุสัทธายาสิรลรกขันตุศพทาภาวนาพิรตาหุนตุขัดชั้นตุเทวตาคาตา20 สัพเพุทธาภาะปัตตาปัจเจกานันจะยังพรรังนะหันตานันจะเตชจนะรักขังปันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภาะปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังนหันตานันจะเตชจนะรักขังปันธามิสัพพโซสัพเพุทธาภาะปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังนะหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจเตเสนาลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจเตเสนาลักขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจเตเสนาลักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโซ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระตรตรัยด้วยการสานยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจนเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทาง,ทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทมราทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสวดานิยมน์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งปัประเดชจงสำเร็จศักดิ์สิทธิทุกประการเทิด